คุณรู้หรือไม่ ใครคือผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้เสียหายคือ ผู้ได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิต ร่างกาย หรือจิตใจ ซึ่งเป็นการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่น โดยที่ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนั้น และเป็นความผิดตามรายการที่ระบุไว้ท้ายพระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้แก่ฐานความผิดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดภัยอันตรายต่อประชาชน เช่นการวางเพลิง การทำให้ระเบิด สอง ความผิดเกี่ยวกับเพศ เช่นถูกลวนลาม ถูกข่มขืน สาม ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย เช่นถูกทำร้าย ถูกฆ่า สี่ ความผิดฐานลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ห้า ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ และปล้นทรัพย์ จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หก ความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยว เจ็ด ความผิดฐานทอดทิ้งเด็ก คนป่วยเจ็บหรือคนชรา แปด ความผิดฐานทำให้แท้งลูก เก้า ความผิดฐานบุกรุก จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทั้งนี้ที่สำคัญคือคุณซึ่งเป็นผู้เสียหายจะต้องมีการแจ้งความ และจะต้องเป็นคดีความในคดีอาญาเท่านั้น จึงจะสามารถรับสิทธิการเยียวยาตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ ซึ่งหากคุณตกเป็นผู้เสียหายสามารถยื่นคำขอได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ สถานีตำรวจทั่วประเทศ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนับตั้งแต่วันที่รู้ถึงการกระทำความผิด โดยหลักฐานสำคัญที่ผู้เสียหายจะต้องนำมายื่น มีดังนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่อาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มเติมแก่ผู้เสียหาย หรือเอกสารบางอย่างข้างต้น อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณี โดยสิทธิที่อาจได้รับมีทั้งกรณีทั่วไปและเสียชีวิต ดังนี้ กรณีทั่วไป ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน สองหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามค่าจ้างขั้นต่ำในท้องที่ แต่ไม่เกิน หนึ่ง ปี ค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับห้องและค่าอาหารวันละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กรณีเสียชีวิต ค่าตอบแทนความตาย สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าความเสียหายอื่นไม่เกิน สี่หมื่น บาท และต่อมาสำหรับจำเลยในคดีอาญาตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ต้องครบหลักเกณฑ์ทั้งสามองค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง ถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการ สอง ถูกคุมขังในระหว่างพิจารณาคดี สาม มีหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด หรือมีการถอนฟ้องในระหว่างดำเนินคดี หรือเมื่อคดีเป็นอันสิ้นสุด ศาลตัดสินให้จำเลยนั้นไม่เป็นผู้กระทำความผิด หรือการกระทำนั้นไม่เป็นความผิด ซึ่งจำเลยสามารถยื่นคำขอได้ที่ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม เรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศ สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน หรือศูนย์ฝึกทั่วประเทศ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ยกฟ้อง โดยหลักฐานสำคัญที่จำเลยต้องนำมายื่น มีดังนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่อาจจะมีการขอเอกสารเพิ่มเติมแก่จำเลย หรือเอกสารบางอย่างข้างต้น อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณี โดยสิทธิที่อาจได้รับ มีทั้งกรณีทั่วไปและเสียชีวิต ดังนี้ กรณีทั่วไป ค่าทดแทนการถูกคุมขัง จ่ายวันละ ห้าร้อย บาท คำนวณจากวันที่ถูกคุมขัง ตามอัตราที่กฎหมายกำหนด ค่ารักษาพยาบาล ไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในจังหวัดที่ทำงาน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีไม่เกิน สามหมื่น บาท รวมถึงค่าทนายความไม่เกินอัตราที่กำหนด กรณีเสียชีวิต ค่าทดแทน หนึ่งแสน บาท ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าความเสียหายอื่นไม่เกิน สี่หมื่น บาท ทั้งนี้ต้องเป็นผลโดยตรงจากการถูกดำเนินคดี และนอกจากนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ทั้งผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา คุณสามารถยื่นคำขอออนไลน์ได้ด้วยตนเอง เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code และกดเข้าสู่ระบบของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนของระบบได้เลย และสุดท้ายนี้ หากผู้ยื่นคำขอไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย ทั้งกรณีของผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา มีสิทธิยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบผลคำวินิจฉัย ต่อศาลอุทธรณ์หรือสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา หรือศาลจังหวัดที่ผู้นั้นมีภูมิลำเนาอยู่ในเขต หากคุณมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรม โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด หรือเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ